กแท้ โอ้ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเราตามไปเลย ตามไปหน้างานเลยไปดูเลยว่าอยู่ตรงไหน โอ้โหน้องบอกว่า สุดๆเลยงานเนี้ย เนี่ยครับ รถ หกปีแล้วนะ ยังใหม่ยังคลิกนะครับคันนี้เนี่ย หกปีเต็มตั้งแต่วันแรกที่ออกมายังจำได้เลย จำ จำได้ดีเลยเดี๋ยวเราไปรอก่อน ทางไหนอะน้อง โอ้ มาแล้วครับทางนี้ทางนี้ทางนี้ เข้าได้ทางเดียวนะน้องบอก ที่เดิมที่อาจารย์เดี่ยวมานะนะครับ ตรงนี้ก็บริเวณคลองทูนนะครับ ท่าโพเนาะ เนี่ยมาแล้วเนี่ยอ๋อเห็นแล้วท่อ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วน่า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  เห็นแล้วครับเห็นเห็นคนแล้วเห็นคนแล้ว อ๋อสงสัยมาสูบน้ำเข้าเข้าคลองนะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวไปดูหน้างานนะถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปพร้อมกับรถเลยนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนตอนนี้ผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน ว่าอยู่ตรงไหนเนาะนะครับ ทางค่อนมาค่อนข้างลำบากเลย ใช้คำว่าลำบากเลยครับทางมันแคบนะ ต้องคนขับฝีมือจริงๆนะครับพี่น้องเอ้ย นะครับทางมันเล็กนะครับ เจ้า Sany ฟันสี่ฟันวะท้องอย่างลึกเลย แคบนะครับแต่ท้องมันลึก ไม่สมส่วนกันเลย กับบุ้งกีเนี่ย ดูแล้วไม่ค่อยสวยนะ อันนี้บ่นเฉยๆนะบ่นเฉยๆนะครับบ่นเอา น้องย้ายมาแล้วครับไปภารกิจด่วนนะ ใช้คำว่าด่วนเลยต้องยกด่วน ต้องเอาให้ชัวร์ให้ปลอดภัยครับพี่น้อง อันตราย เนี่ยครับน้องแค่เช็คแล้ว เนี่ยน่าจะลงตรงนั้นแหละครับ อืม เนี่ยครับสติ๊กเกอร์ธัญรัตน์นะครับ รถพี่ควรเนาะนะครับลานอองนี่ โอ้โห ดูแปลกๆดู ไม่ชินครับไม่ชินตายังไม่ชินตากับคันนี้อยู่ มากับเถ้าแก่เราสองคนมาแล้วภารกิจกู้ครับวันนี้คนขับก็ไม่อยู่นะครับเถ้าแก่เราลุยเองเลย เอามาดูตอนลงครับอันนี้ เดี๋ยวเราย้ายเข้าไปหน้างานพร้อมกันเลยนะครับภารกิจด่วน แต่เสียงเครื่องเสียงอะไรยังเงียบยังเนียบเหมือนเลยนะนะครับพี่ควรเพิ่งเปลี่ยน roller เปลี่ยน ฟันเปลี่ยนอะไรอัดใหม่นะครับ รถหกปีแล้วเนี่ยนะครับ สภาพยังดียังกิ๊กเลยเอา ดูน้าอองลงครับอันนี้นะครับมาถึงหน้างานแล้วเดี๋ยวจะเดินไปพร้อมกันเลย ดูแล้วโคตรเสียวเลยนะ นะ ทำไมเสียวๆแปลกๆแท้ โอ้ ดูมันเล็กๆแปลกๆไม่รู้เป็นดูดูยังไงอะ เอา เถ้าแก่เราลงแล้วครับนิ่มมาก เดี๋ยวจะเข้าไปหน้างานกันเลย เนี่ยครับ เอาให้ชัวร์ให้ปลอดภัย นี่ นิ่มกิ๊บ มากันสองคนนี่แหละครับกับน้องนะครับ ผิดหลงนะ จานเดียวก็ต้องทำงานไปนะครับสอดใต้ไปโคตรสมึงมาโผล่ตรงนี้แล้ว มาดูก่อนนะครับ โอเค สวยสวยครับสวย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยนะครับตรงหน้างานเลยนะ ว่าอยู่ตรงไหนกันเรายังไม่รู้นะครับแต่มาถึงแล้วคลองทูนนะนะครับสถานที่เกิดเหตุ โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ